สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โอ้หมดหมดงานไปเนาะ อากาศครึ้มครึ้มวันนี้ มันก็สิใส่มือหยิบด้วยพี่น้อง ใส่มือหยิบเอา เนี่ย เย็บตรง ตะไคร่นี่ โอ้ยากนิดนึงนะ ผ้ามันหนา บ่หูดดอกให้มันหูดเอง เอ้าเฮาเสียได้จังหน่อย <laughs> หลายเต๋อได้เป็นนิ้วข้างบน ไปร้านอื่นเหรอนี่นี่ เขาเฮ็ดให้บ่ได้หรอก เขาเห็นอันนี้เขาก็ย้านแล้วนี่ร้านอื่นน่ะ นี่ ถ้าเขาเห็นอันนี้เขาก็ย้านแล้วร้านอื่นเพราะหยังว่าติ เพราะว่าคันไปต่อยมันอันหนึ่งน่ะมันสิแล่นรุดๆๆๆนี่ มันสิแล่นรุดๆเลย แล่นเราก็บ่ย้านดอกนี่ ผูกรัดมันไว้เอา ผ้ามันอันนี้ตัวนี้ ที่เราบ่รูดซิปลงญ้อนหยังรู้บ่ เราย้านซิปมันแตก แตกน่ะเราต้องเปลี่ยนให้มันน่ะ คันมันเฮ็ดเองเราสิได้เงินมัน จำไว้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย หม้องนี้มันรูดลงบ่ได้ อย่าไปรูดให้มันรูดเอง มันเป็นซั้น คันมันเฮ็ดเองอะ มันก็สิได้จ่ายเรา คันเราไปรูดมันแตกเราสิจ่ายมันฟรี เป็นซั้น คนบ้านนี้เป็นซั้นเด้อพี่น้องเด้อ จื่อไว้อย่าไป ไปยอมแพ้มัน เฮ็ดนี่หน่อยหนึ่งก็ได้ตัวนี้ เรื่องของเรื่องคือ เราก็สิเอาด้ายอ้อม ด้ายสีคือสีนี่นะสีเนื้อๆเนี่ย ปุ๊บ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  แต่มันบ่พอใจมากมัน เป็นตาซังนะพี่น้อง ผู้ไหนก็มีหรอวะผู้ผู้เป็นตาซังก็มี มันเป็นอยากได้เงินคืนก็มีจั่งซี้นะ ไหนเนาะ อันนี้ก็สิเอามันเข้ากันหมดนี่ ติดกันไปเลย มันต้องการไทยๆเลยนี่ เอาไว้ก่อนจั่งใส่จักแลนก็ได้ แต่เราต้องใช้ เอ่อ ตีนฝี เอ่อ เข้าสิบเด้อพี่น้องเด้อ ใช้ตีนฝีเข้าสิบ เราคิดไปแปดสิบพุ่นนี่นี่ นี่ เราคิดไปแปดสิบพุ่นนี่นี่ เอาเข้าส่ำนี้ซื่อๆนี่ นี่ แล้วแล้วนี่ ไปอย่าไปปานี้มันพี่น้อง คนน่ะอย่าปานี้มันแท้ๆบางครั้งเราไหนกับมัน มันบ่ไหนกับเราก็มี ฟาดมันไปโลด ราคา เพราะเขาหูแล้วว่ามันเฮ็ดยากนี่ เขาบ่ฮู้ว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดดอกวิธีนะ ฟาดไปโลด มันหน้าพ่อหน้าแม่เราดอก <laughs> เป็นนี่สร้างสร้างแต่ย้านแต่ย้าน <laughs> อ่ะนี่แล้วแล้วแล้วอันนี้ก็จะเอาเข้าจักรใส่เอ่อใส่เอ่อตีนผีติดสิบ มันจั่งสิอั่นเย็บชิดริมไหลนี่คนเฮาก็หัวไผหัวมันล่ะวะวิธีทำก็ได้ ทุกคนก็มีสมองของใครของมันนะพี่น้องเด้อ <laughs> ใส่ใส่วิธีเจ้าของนั่นล่ะถนัดเจ้าของบ่ต้องไปทำตามผู้อื่นดอกว่าว่าแต่มั่นใจเจ้าของว่าโอเจ้าของโอเคก็โอเคแล้วแล้วแล้วอืมเนี่ยเย็บให้มันเป็นอ่าเกล็ดแบบนี้ล่ะบัดนี้เราก็สิล้มมาทางพี่บัดนี้ล้มทางนี้มันเกยกันมาก็พับนี่ลงไปลงนี่อ่ะอ่ะโอเคแล้วฮะมันอยู่ใต้ขี้ตะแลมันดอกบ่เป็นหยังขี้ตะแลก็หมายถึงรักแร้นะคะท่านผู้ชมขี้ตะแลนะเราเรียกรักแร้ที่เราไว้เถอะให้หน่อยหนึ่งโอ้ยบาดนี่ของแล้วกูว่าแล้วตัวนี่บางครั้งอ่าผ้ามันสิเข้าไปเกี่ยวในนี่นะพี่น้องถอดบ่ออกก็มีหั้งเที่ยห้างเทือก็หมายบางครั้งนะคะห้างเทือเด้อพี่น้องเด้อมันไปเสาร์นี้วันสิได้ร้องเพลงติท่านผู้ชม <laughs> ซ้อมคออยู่เสาร์นี้ก็ได้ว่านัดท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมก็บ่มาซ้ำท่านผู้ชมติดงานเป็นแม่ครัวบ้านพี่แก้วสิเอาลูกไผ่มั้งจ้างแม่ครัว อืมมาคับคับ คันบ่ใส่แว่นบ่เห็นเลยพี่น้อง เบลอ สิเบลอเลย ตาเป็นปัวยายกันทุกปีทุกปีแล้ว ใส่แว่นนี่แก่งจ้างปังเลยอ๋อสนะ ว่านี่ฝากเงินแม่บ้านอยู่เอ้ยอดเอาว่าสวยทำได้ก็ได้ ทางพี่ก็เดือดร้อนเงินอยู่ เอ้ย ยากเนาะยากนำเงินผู้ใดก็ได้บ้านใดเรือนใดก็ได้ ยากแต่นำเงินนำทอง หายากไปยากนำมันอยู่ ผมก็ได้เฮ็ดงานซุมื้อ ลูกกระเป๋าแล้วลูกกระเป๋าเฮ็ดงานซุมื้อท่านผู้ชม เอาเงินไปไว้ไส คิดฮอดอยู่เด้อคิดฮอดอยู่ เสียใจกับทุเรียนน่ะบัดนี้ท่านผู้ชมบ่มีบ่มีคนไปเอาทุเรียนอยู่นี่แฮ่งใดล่ะหั่น <laughs> เสียแดงบ่ท่านผู้ชม <laughs> คุณนายสั่งหากล่อง คุณนายสั่งหากล่อง เคยปล่อยกล่องหนึ่งมีนางกล่องหนึ่งเอ้ยมีนางสองกล่องกับน้องน้อยพุ่นละกล่อง แฟนตาสองกล่อง เป็นเก่า เลิกงานบ่แลงสิไป งานละ เดี๋ยวไปอยู่ร้านอาหารไปเอารับอยู่ร้านอ่า ร้านอิหยังก็ บ้านผัดไทย ซิตี้จะเป็นซิตี้ยังเอิ้นหยังยากซะบิวบิว เบลเบลวิวเบลวิวเบลวิว เอาสู ซื้อบ้านกูบ่ซื้อหรอกซิตี้นี่กูสิบอกคนยาก <laughs> จะว่า มันบอกคนยากไหมจะซอยใดล่ะบ่นะ อยู่ซิตี้ใดล่ะบิววิวบิววิวมันเว้ายากบ่หน่อยเด้ท่านผู้ชม เอ้ยซื้อบ้าน ซิตี้นี่บ่ได้เงินกูดอก กูเว้ายาก <laughs> ตั้งแต่ซอยอั่นซอยบ้านเจ้าของนะอัน เอ้าก็เว้าจนว่าสิได้เด้นะ Heather Hill นี่ Heather Hill นี่เออเว้ายากจะสิได้แล้วนี่เด้อ Heather Heather Hill Heather Hill <laughs> แม่งเอ้ยสมองยากแม่งนี่คุณนี่ปึกซะเนาะปึกพ่อพ่อพ่อแม่มันแท้ซะเนาะ จะเว้ายากเด้อท่านผู้ชมเอ่อคนไทยเนาะบางครั้งมันก็เว้าบ่ได้ คือฝรั่งมาซื้อกับข้าวอยู่ตลาดเพิ่นเว้าเรื่องหยังเนาะอืมอืม งองูน่ะ คำว่างองูเราก็พยายามพยายามพยายามสิเว้าอะ เว้าจั่งใดก็เว้าบ่ได้งองูฝรั่งอะเว้าบ่ได้ดอก อ่าเราจะเข้าติดซิปเลยเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย ตีนติดซิป วิ่งเลยเนี่ย ข้างนี้ยังสิได้ แล้วมันสิแล่นออกอย่างนี้เพราะมันถีบ มันถีบออกมันมีลูกปัดมีเหลือกน่ะ ก็ดีก็มือแล้วว่ะ ไม่ค่อยเอา โป๊ะซะล่ะ โป๊ะซะล่ะ อืม ได้อยู่เดะล่ะ เออ นี่อยู่ บัดนี้ก็จะเอาเข็มมาหน่อย สอยๆทางนี้อีก สอยทางทางนี้อีก นิดหน่อย เพราะกันบ่ให้มันขาดเนาะมันเป็นผ้ามุ้ง ไปแตกไปขาดไปกลางงานโอ้ my god โอ้ my god เสียเงินคืนสิว่าล่ะ ทาง มีเดี๋ยวนี้นะได้มาง่ายผู้ชมเอ้ยเงินก็ได้ ยืนตายไผมันล่ะ อยู่เมืองไทยอยู่เมืองนอกก็ได้ โอเคพี่น้องกินกล่อมเลยนะ กินกล่อมเลยนี่เอาโอ้ยมาถึงครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยเอาแล้วแล้ว แปดสิบเหรียญนะ เส้นขีดงขีดได้ก็ตัดออกเรียบต่อเตอก็ตัดออกพี่น้องเอ้ยมันก็ดูดี ขึ้นคลีนเนี่ยเขาจักหน่อย ใช้เวลาพอถึงยี่สิบนาทีได้แล้วนะ วานเฮ็ด cushion เฮ็ดปลอกโซฟาเมื่อวานนี่ คิดเงินผิดอยู่ เพราะว่าหยังมันติเพราะว่าลูกค้าใส่ผ้ารองมันต้องตัดผ้าสองสองเทื่อ ชาร์จเราแค่หกสิบอ่า หกสิบเหรียญหนึ่ง ลืมบวกค่าซิปอีกค่าซิปก็ต้องเก้าเหรียญพุ่นเด้ ขาดทุนเมื่อวาน ที่ว่าเราสิไปได้กำไรอยู่อันน้อยๆอันน้อยๆเราเลยว่าใส่สิบ คิดเลยยี่สิบ สรุปแล้วก็บ่ขาดทุนดอก <laughs> สรุปแล้วก็ได้กำไรเยอะ ทีนี้เราจะมาล้มตะเข็บลงมาทางนี้นะท่านผู้ชมนะ เราก็สิมาสอยลงทางนี้บัดนี้ อยากเอาเขาอีกเขาบ่ได้แล้วอีหลาสิบางเนี่ย มันมีรูมหรอก ไปเอาเขาทางสิบบ่ได้เนาะเรื่องใหญ่เลยนะ เพราะว่าหยังวะติ ผ้ามันหนามากเลยนะเนี่ย เรื่องใหญ่มากเลย อันตรงนี้ใช้อ่า อ่าเขาเอิ้นได้หยังได้ไนลอนเอิ้นได้อ่า ใสๆก็ได้นะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ดอกว่าบ่เห็นดอกเพราะว่ามันนั่น ลูกปัดบังอยู่ เน่ามัน ลงตะเข็บลง อ่ะก็จะเนียน ไม่เพิง <laughs> เออ สั่งสั่งนี่เวลามันหยักนี่ เสร็จแล้ว นี่คือด้านในนะท่านผู้ชม อันนี้มารับจักโมง บ่ายสามโมงมั้ง มีเวลาอยู่ เวลาล้มตะเข็บล้มมาด้านหลังนะคะท่านผู้ชม โอเคพี่น้อง สิบห้านาทีเปิดร้าน บ๊ายบาย